ครับ สวัสดีครับ อันนี้เขาเรียกว่า สะพานหนองจิกนะครับ ผมจะเล่าประวัติศาสตร์ตรงนี้ให้ฟัง ทำไมผมอยู่อายุ10 ขวบนะ 7-8 ขวบนะ สะพานนี่มันเป็นประวัติศาสตร์นะครับ ตรงนี้มันจะเป็น ตะกอกมัน เป็นแอ่งตรงนี้ครับ แอ่งตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นหนอง เป็นหนอง เป็นหนองใหญ่ น้ำก็คือเขาก็ทำสะพานไม้ครับ ทำสะพานไม้นะ อันนั้น ผมจะพูดยังไงนะ มันเป็นแอ่งตรงกลางนะแล้วสะพานยังไงผมลืมละแต่ว่าเรื่องของเรื่องเนี่ย มันเป็นที่จกป่า นะครับข้างล่างเป็นดินเหนียวนะครับ เหนียวนึบเลยครับผมก็ชะมุดน้ำนะครับผมก็เลี้ยงควายเนาะ 3-4 ตัวควาย <laughs> เวิร์กนี่ครับเนี่ยผมจะเล่าประวัติศาสตร์ให้ฟัง ประมาณ 2512 นะครับ แล้วก็ผมก็จกไปปุ๊บเนี่ยน้ำแบบนี้ ก็ชะมุดลงไปนะครับชะมุดลงไปนี่ ผมชะมุดลงไปเลย ได้ตอนนี้ไม่มีสะพานนะมันมีสะพานอยู่หน่อยนึงข้างๆไอ้อันนี้ขวางอยู่นะครับผมก็จกลงไปเนาะ จกไปปุ๊บก็ได้ปลาลด เต็มมือเลยครับผมก็โยนลงไป <laughs> ตอนเล็กน้อย พอปึงนางๆใบน้ำเป็น ยกปลาลดโอ้โหเต็มมืออายะเลยครับ นี่เป็นที่มาก็ว่าหนอง คำว่าจิกนี่ไม่รู้มาจากไหน นะครับนี่คือหนองจิก มีปลาลดมากนะครับ แต่สะพานก็ พัฒนาพัฒปรุงมาตอนนี้เลยเป็น เพิ่งแล้วครับเนี่ยสะพานเพิ่งแล้วเลยครับยังไม่ได้เอาอะไรออกดีเลยครับยังไม่ทำในกรมทางอันนี้คือ หนองจิกกับสะพานใหม่นะครับ ทำพร้อมกับตะกึ่งสะพานตรงขามตะกึ่งนู่นตะกึ่ง ฝั่งนู้น ไปสักโล ตะกึ่งนะครับ ตะกองมา รถมาครับ เพราะนั่นก็ มาเล่าสู่กันฟังว่า หนองจิกมันคือ ที่ไปที่มาแต่นานนะครับมันเป็นแอ่งเป็นหนองนะครับเป็นหนองน้ำแล้วก็มีปลาหลายปลาชุม เด็กเล็กน้อยคนเฒ่าก็มาเลี้ยงควายเลี้ยงงัวแต่ก่อนงัวไม่ค่อยมีนะครับมีแต่ควาย งัวไม่ค่อยมีมีแต่ควายนะครับ เพราะว่าผมก็ขี่ควายเนี่ย ทุ่งนาเนี่ย <laughs> จากนาใครก็ปล่อยเต็มพอเกี่ยวเขาแล้วนะครับ นี่คือเราประวัติหนองจิกเดี๋ยวก็นี่มีพัฒนาสะพานใหม่ <laughs> ก็เป็น ความภาคภูมิใจ <laughs> ช่วงสมัยน้อยๆตอนนี้อายุประมาณ เท่าไหร่ล่ะ ผมเกิด07เนาะประมาณ6 ปี6 5 6 7 ปี นะครับอายุประมาณ 5 6 7 ปีเลย ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ รถวิ่งสะดวก วิ่งเลนมาเลนก็จะมีหลายทางนะครับ อาจจะทำรองรับ สะพานสี่เลนอีก คราวหน้าก็ได้ครับแต่เขาจะทำบายพาสมาไปขอนแก่นอีก ได้ข่าวเฉยๆนะครับคอยดูจะจริงเท็จขนาดไหน ครับโชคดีไม่ตั้งใจครับวันนี้อยู่ที่สะพานหนองจิก ตอนนี้อยู่ในเขตของตำบล ลำคหง นี่อำเภอโนนสูง ตำบลโนนสูง เขตรอยต่อ ครับโชคดีไม่ตั้งใจครับวันนี้วันอาทิตย์ที่6 ตุลาคม 67ครับมาอัปเดตเรื่องสะพานหนองจิกครับครับสวัสดีครับ